ป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับ วันนี้ผมก็มีหลวงพ่อไปนะครับ วัดกำแพงนะฮะปี 2478 นะครับ มาให้พิจารณากันนะครับ ว่า เพื่อนๆดูเป็นยังไงบ้างนะฮะ ดูจากเนื้อหานะครับ ผมดูนะ เนื้อหานะครับ ก็ออกเป็นสนิม อมเหลืองนะครับ ออกส้มๆนะฮะแล้วก็มีรอยคราบขี้เบ้านะครับ มีรอยคราบขี้เบ้า แล้วก็เป็น หล่อแบบหล่อประกบนะครับหล่อประกบนะฮะ มองเห็นนะครับ แล้วก็มีรอยตะไบนะฮะรอยตะไบมีช่อนะฮะ องค์นี้นะครับ ถ้าสมมุติถ้าเป็นของแท้นะจะมีราคาสูงมากนะฮะ ก็ไปหลักเล่นไปกันหลักล้านเลยทีเดียวเลยนะครับ ถ้าเป็นของแท้นะถ้าเป็นของแท้นะครับ ซึ่งองค์นี้เราก็ บอกตรงว่าตา ไม่ถึงนะครับ ตาไม่ถึงนะครับก็ต้องไม่กล้าที่จะบอกว่า แท้หรือไม่แท้นะฮะไม่กล้าที่จะบอกว่าแท้หรือไม่แท้นะครับ นะตาไม่ถึงจริงนะอย่างเงี้ยนะครับ คือพยายามดูนะเราพยายามดูหา จุดที่ว่า ปลอมยังไงแท้ยังไงนะครับ พยายามหาอยู่นะครับ อย่างดูธรรมชาติเนี่ยธรรมชาตินี่ก็อย่างการตะไบอะไรเงี้ยก็ดูเป็นธรรมชาติดีนะครับ เนื้อนะครับ ก็ดูเป็นธรรมชาตินะครับ ผมเนี่ยการหล่อนะครับ การหล่อนะฮะ แต่ผิวออกมันองค์นี้จะออกมันหน่อยนะครับจะไม่แห้งนะครับ ผิวไม่แห้ง ต้องมาดูเนี่ยอย่างรอยขี้เบ้าที่อยู่ตามเนี่ยตามซอกตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดินเบ้าแล้วก็มีให้เห็นนะครับ นี่ก็ดู ส่วนตัวผมดูดีนะดูดีนะครับ เนี่ยรอยคราบขี้เบ้าต่างๆนะครับ ส่วนตัวดูดีนะครับ แต่ก็อย่างว่าเนี่ย พระมีทำสร้างปลอมมาเยอะนะครับ ก็เลย ไม่กล้าฟันธงนะครับ ผมไม่กล้าฟันธงว่าเป็นแท้หรือไม่แท้เพื่อนๆพิจารณาเองแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมฟันธงไปว่าแท้เงี้ยก็หาผมขี้โม้อย่างงู้นอย่างนี้นะครับนะฮะ เพราะพระมีค่อนข้างมีราคาแพงนะครับเราก็ดูเราแล้วกันนะครับ ดูตามชอบนะครับ บูชากันตามชอบนะครับ เรียนรู้ตามชอบนะครับแล้วก็ดูค่อยๆศึกษากันนะครับ เนี่ย ก็เอามาให้กันศึกษานะฮะเอามาศึกษาร่วมกันนะครับ ผม ในส่วนตัวถามว่าดูดีไหมผมว่าดูดีนะครับ เนื้อเนี่ยดูถึงยุคดีนะฮะถึงยุคดีนะครับ ผม นะฮะก็มีทั้งคราบสนิมแดงนะฮะแล้วก็คราบสนิมเขียวนะครับ ขึ้นตามสภาพที่เก็บนะครับ ตามสภาพที่เก็บ รอยตะไบก็ดูเป็นรอยตะไบเก่านะฮะ นะครับ ผม เนี่ยนะครับร่องรอยต่างๆนะครับก็ดูเป็นธรรมชาตินะในซอกที่เนื้อไม่เต็มอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีดินเบ้าอยู่นะครับนะฮะ โอเคอย่างนี้ก็ แล้วแต่ใครจะพิจารณาครับก็ศึกษาร่วมกันไปนะครับ มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe ให้ป๊อดเด็กวัดแก้วด้วยนะฮะขอบคุณครับ หลวงพ่อไปนะครับวัดกำแพงปี 2478 นะครับผมขอบคุณครับ